Collins, I got a hand waiver, last name of Collins. I'm over at three twenty-first and um, Ashland. I'll uh, let you know what's going on.
Okay, yeah, that was the guy from the Swap Ramble.
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาร่วมรีวิวนะครับปืนลูกกรดอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเจ้ายี่ห้อ Chiappa นะครับเป็นรุ่น RAK สองสอง นะครับ ก็เป็นปืนขนาดจุดสองสองหรือที่บ้านเราเรียกว่าปืนลูกกรดนะครับ Made in Italy นะครับ ข้างกล่องเขียนบอกไว้ว่านะครับเป็นลำกล้องขนาด สิบเจ็ดจุดสองห้า นิ้วนะครับรุ่น RAK สองสอง นะครับพานท้ายไม้นะครับ แมกกาซีนบรรจุสิบนัดนะครับแล้วก็มีสองแม็กนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวปืนข้างในกันดีกว่าครับว่าจะสวยงามไหมนะครับ แกะออกมาแล้วนะครับก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู ส่วนประกอบนะครับของเจ้า Chiappa RAK สองสอง ทีละส่วนกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันจากที่ตรงพานท้ายนะครับ พานท้ายก็อย่างที่เขาบอกนะครับว่าทำจากไม้ครับเป็นไม้จริงนะครับก็ ดิบเถื่อนสวยงามนะครับผมว่าครับก็ลงตัวตามสไตล์ AK นะครับ อยู่ด้านล่างพานท้ายนะครับก็จะมีครับต่อหูกระวินนะครับไว้ใส่สายสะพายนะครับแล้วก็ กัน กระแทกด้านหลังนะครับไม่ใช่ยางนะครับตรงนี้เป็นแผ่นโลหะนะครับ ติดมาครับตามสไตล์เขาเลยนะครับ ถัดมาก็กิ๊บมือนะครับกิ๊บมือ เป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกนะครับ ดีไซน์ ถ้าเป็นสีเหมือนไม้หรือเป็นไม้จริงไม้จริงเนี่ยน่าจะสวยนะครับ กรงไกชุดพวกนี้เป็นโลหะนะครับ ก็ถัดมาก็จะเป็นเซฟ ขออนุญาตถอดออก เป็นเซฟนะครับมีสองตำแหน่งก็คือมีตำแหน่งไว้ เซฟ นะครับห้ามไก แล้วก็ใช้ยิงนะครับ ก็ลูกเลื่อน ประมาณนี้นะครับลูกยางตัวนี้ก็ไม่ชอบก็ถอดออกได้นะครับ ลักษณะก็จะเป็นตะขอแบบนี้ไว้เกี่ยว ก็ค่อนข้างสะดวกดีนะครับ ตัวโครงนะครับ ก็เป็นลักษณะแผ่นเหล็กนะครับแผ่นเหล็ก พับขึ้นรูปมานะครับตอกมุงตอกหมุดนะครับ ตามสไตล์ความดิบเถื่อนของเขานะครับ มาโก marking ไม่มีอะไรครับมีบอกแค่ตรงนี้ว่าเป็นรุ่น RAK สองสอง นะครับ Rifle จุดสองสอง LR นะครับ Chiappa Firearms อิตาลีนะครับ ตรงนี้ก็เป็น serial ปืนนะครับถัดมาเดี๋ยวพามาดูศูนย์หน้าศูนย์หลังศูนย์หลังครับโทษทีครับมันเหมือนอยู่ไกล ศูนย์หลังจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับปรับขึ้นลงได้นะครับ ปรับขึ้นลงนะครับ บีบเข้าไปแล้วก็เลื่อน จะมีแก๊ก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 ครับมาบอกตำแหน่งบอกไว้ล็อก นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเลขบอกหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับก็ ซ้ายขวาไม่มั่นใจน่าจะปรับไม่ได้นะครับ ถัดมาก็กระโจมหน้านะครับก็อย่างที่เขาบอกว่า ทำจากไม้ครับชิ้นล่างมีสองชิ้นนะครับชิ้นบนชิ้นล่างตัวนี้ก็เป็นไม้จริงนะครับ ทำออกมาได้สวยงามนะครับผมว่านะครับ ดูดีเลยนะครับส่วนการใช้งาน จะทนไหมยังไงก็ค่อยไปดูกันระยะยาวๆนะครับ ลำกล้องครับ สิบเจ็ดจุดสองห้า นิ้วนะครับ ศูนย์หน้า ปรับปรับขึ้นลงนะครับหมุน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 นะครับ ได้แค่นี้นะครับ กระทัดรัดสวยงาม แมกกาซีนที่ให้มาสิบนัดนะครับข้างกล่องบอกว่ามีสองแม็กนะครับแต่พอเปิดกล่องออกมาเหลืออยู่แม็กเดียวนะครับไม่ทราบว่ามันหล่นหายไปตรงไหนนะครับ ก็ลักษณะการ ล็อกนะครับของตัวล็อกก็จะเป็นแค่เดือย ง้างออกมาล็อกแบบนี้นะครับ ตรงที่แม็กก็จะมีบ่าตรงนี้ ล็อกกับตัวที่ โครงแมกกาซีนตรงนี้นะครับ งัด โทษทีครับ นะฮะแค่นี้ครับ ไม่หลุดสิบนัดนะครับ โดยรวม ชอบครับผมสวยงามดู มีสไตล์นะครับ บทสรุปนะครับสำหรับเจ้า Chiappa RAK-22 นะครับส่วนตัวเราซื้อมาเพราะถูกใจล้วนๆนะครับ สวยงามมีความดิบเถื่อนตามสไตล์ AK นะครับมีการผสมผสานนะครับเป็นพานท้ายไม้จริงที่ทำให้ตัวปืนมันมีเอกลักษณ์มากขึ้นนะครับแล้วก็ขนาดจุดสองสองนะครับทำให้เราหา กระสุนที่ยิงได้ง่ายแล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากเกินไปนะครับ สิ่งที่อยากให้มีก็คือแมกกาซีนครับที่มันยาวมากกว่านี้นะครับเพราะว่า พอใส่เข้าไปแล้วมันดูสั้น มันไม่สวยนะครับแบบ AK โจรนะครับมันต้องสักประมาณ ยี่สิบสามสิบ นัดที่มันโค้งๆยาวๆมาแบบนี้ จะสวยงามมากเลยครับถ้าชอบทรงนี้ก็จัดได้ครับ ซื้อมาเป็นตัวอย่างให้แล้วนะครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเอาไปใช้งานกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ